เรื่องย่อละครสาวน้อยอ้อยควั่น อ้อยควั่นเป็นเด็กหญิงซึ่งเป็นลูกของเจ้านางน้อยบุญยวงศ์ ลูกสาวของเจ้าเมืองชนกลุ่มน้อยที่หลบหนีการรุกราน โดยการปลอมตัวเป็นสามัญชน ปะปนมาอยู่ในค่ายของผู้ลี้ภัยแห่งหนึ่งในประเทศไทย จากเจ้านางน้อยที่ต้องกลายมาเป็นนางสาวบุญยวงศ์ที่ลำบากยากแค้น รอคอยการคัดเลือกตัวไปประเทศที่สาม วันหนึ่งณัฐวุฒิมหาเศรษฐีหนุ่มวัยสี่สิบ มีภรรยาชื่อสินีนาฏ แต่ทั้งคู่ไม่มีลูก ทั้งที่อยากมีลูกมาก ณัฐวุฒิได้รับณัฐธรซึ่งเป็นหลานของภรรยามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่แบเบาะและรักเหมือนลูก ณัฐวุฒิได้มาแวะเยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัยแห่งนี้ เพื่อบริจาคเงินและสิ่งของให้กับค่ายแห่งนี้ ณัฐวุฒิเป็นคนติดดิน และชอบการเรียนรู้ รักเด็ก เขาจึงขอพักที่ศูนย์แห่งนี้ โดยมีส่าง ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าผู้อพยพ เป็นผู้ดูแลที่พักและอาหาร ส่างได้พาเจ้านางบุญยวงศ์มาด้วย เพราะเจ้านางรับอาสามาทำความสะอาดที่พักให้ ณัฐวุฒิถึงกับตะลึงในความสวยงามใสซื่อของเจ้านาง ณัฐวุฒิหลงรักเจ้านางเข้าทันทีที่ได้พบ โดยส่างสังเกตเห็น ด้วยความต้องการให้เจ้านางสุขสบาย จึงเปิดโอกาสให้สนิทสนมกัน โดยส่างบอกประวัติของบุญยวงศ์ว่าคือเจ้านางน้อยของชนเผ่าที่อยู่ระหว่างตะเข็บชายแดน ณัฐวุฒิหาโอกาสมาพบเจ้านาง และหาวิธีทำให้เจ้านางบุญยวงศ์ได้ออกมานอกค่าย และในที่สุดเจ้านางบุญยวงศ์ก็ตกเป็นของณัฐวุฒิ ซีนีนาสงสัยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของณัฐวุฒิ จึงสืบจนได้รู้ความจริง ซีนีนาส่งคนตามมาทำร้ายเธอเพื่อให้เลิกกับณัฐวุฒิ เจ้านางเสียใจมาก พยายามขอเลิกกับณัฐวุฒิ แต่เขาไม่ยอม ในที่สุดเจ้านางก็ตั้งท้อง และได้รับการติดต่อจากสินีนาฏว่าถ้าไม่อยากตายให้ยกลูกให้สินีนาฏ ถ้าไม่ยอมทำตามจะฆ่าลูกของเจ้านางเสีย ส่วนสินีนาฏก็ทำเป็นว่าท้อง ให้สอดคล้องกับการรับลูกของเจ้านางมาเป็นลูกของตัวเองกับณัฐวุฒิโดยถูกต้องตามกฎหมาย เจ้านางเสียใจและได้ปรึกษากับส่าง โดยส่างให้ยอมทำตามเพื่อความสุขของหนูน้อยที่กำลังจะเกิดมา ในที่สุดเจ้านางก็คลอดลูกสาวให้ชื่อสวยยง แปลว่ากระต่ายทอง และตัดสินใจไปอยู่ประเทศที่สามคืออเมริกา ส่วนลูกน้อยมอบให้ส่าง และส่างจะเป็นคนส่งมอบให้สินีนาฏ ณัฐวุฒิดีใจมากที่จะได้ลูก ณัฐธรก็ดีใจที่จะได้น้อง สินีนาฏทำทีไปต่างจังหวัด และจะอ้างว่าเธอคลอดลูกที่ต่างจังหวัด แต่ปรากฏว่าสินีนาฏรถคว่ำเสียชีวิต และความจริงปรากฏว่าเธอไม่ได้ท้อง ณัฐวุฒิเสียใจมากและไม่เข้าใจว่าทำไมสินีนาฏต้องโกหกเขาเรื่องลูก ส่างรอคอยการมาของสินีนาฏและผิดหวัง เข้าใจว่าสินีนาฏหลอก ภายหลังรู้ว่าสินีนาฏเสียชีวิต จึงวางแผนจะเอาตัวสวยหยงส่งให้ณัฐวุฒิและบอกความจริง ปรากฏว่าเกิดจลาจลในค่ายพัก ส่างเสียชีวิตก่อนที่จะได้บอกความจริงกับณัฐวุฒิ แม่หนูสวยหยงที่มีเหรียญตราห้อยคอเป็นโลหะธรรมดา สลักว่าบุญยวงศ์ด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านสลักว่าสวยหยง หนูน้อยสวยหยงถูกยิงในศูนย์ดูแลกันตามมีตามเกิด เพราะต่างคนต่างมีลูก นางมะขินได้สิทธิ์ขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานต่างด้าว ได้ขายหนูสวยหยงให้กับนางสมใจ คนไทยคนหนึ่งซึ่งซื้อเอาไปขอทาน ณัฐวุฒิรีบมาที่ค่ายผู้อพยพ พบว่าเจ้านางบุญยวงศ์ไปอยู่อเมริกาแล้ว มีลูกสาวแต่ไม่ทราบว่าหายไปไหน ณัฐวุฒิเสียใจแทบเป็นบ้า พยายามส่งคนสืบหาลูกสาว แต่ไม่มีวี่แวว ทำให้ณัฐวุฒิถึงกับล้มป่วย หนูน้อยสวยหยงระหกระเหินไปกับนางสมใจมาถึงกรุงเทพ มีชื่อใหม่ว่าอ้อยควั่น นางสมใจเอาไปเร่ร่อนขอทาน จนเด็กน้อยอายุได้ หกถึงเจ็ด ขวบ ถูกทารุณทุบตีโดยสมใจตลอดเวลา พอโตขึ้นสมใจบังคับให้ไปขอทานเอง อ้อยควั่นมีพรสวรรค์ในการเต้นและร้องเพลง เธอจึงสามารถเต้นและร้องเพลงสะกดให้คนทั้งหลายให้เงินเธอมากกว่าเด็กอื่นๆ อ้อยควั่นจึงตกที่นั่งลำบาก เพราะถูกหมั่นไส้และกลั่นแกล้งจากขอทานที่อิจฉา กิตติศัพท์ความสามารถของอ้อยควั่นลือไปทั่ว ทำให้เป็นที่ต้องการของพวกบังคับเด็กไปขอทาน ต่อมาอ้อยควั่นถูกแก๊งลักเด็กใหญ่คือนางสมรลักตัวไป หวังจะเอาไปบังคับให้ขอทานเลี้ยงตัวเองอีกต่างจังหวัด ที่นั่นอ้อยควั่นได้พบเด็กที่ถูกบังคับและจับมาขังไว้จำนวนมาก อ้อยควั่นสงสารพวกเด็กๆ จึงวางแผนพาพวกเด็กๆก่อจลาจลและหนีออกมาในคืนหนึ่ง พวกเด็กๆหนีออกไปได้หมด แต่อ้อยควั่นกลับถูกจับได้และถูกซ้อมจนสะบักสะบอมจนป่วย หลังจากนั้นถูกพาตัวใส่รถส่งไปขายที่ชายแดน ระหว่างเดินทางช่วงพักเติมน้ำมัน อ้อยควั่นทั้งที่ป่วยปางตายได้แอบหนีลงมาจากรถ สมรเห็นเข้าไล่ตามจับเกิดโกลาหลขึ้นอีก อ้อยควั่นหลบไปที่ร้านอาหารข้างปั๊ม แล้วแอบไปขึ้นรถปิกอัพคันหนึ่ง ซึ่งกำลังจะออกรถไป รถคันนั้นมาถึงที่หมายกำลังจะขนของลง กลับเจออ้อยควั่นนอนหลับอยู่ที่ท้ายรถ แทนที่จะสงสารกลับทุบตี อ้อยควั่นตกใจตื่นขวัญหนีดีฝ่อไปจากรถ วิ่งเตลิดไร้จุดหมายไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตนอนหลับตามข้างถนนพงหญ้า ยามหลับก็ละเมอเรียกหาแม่จ๋าอยู่ไหน อ้อยควั่นพบหมาจรจัดที่ตอนแรกกำลังแย่งอาหารกัน ผลในที่สุดตัดสินใจแบ่งอาหารให้ พร้อมกับตั้งชื่อว่ามูลี่ มูลี่กับอ้อยควั่นเป็นเพื่อนกัน ไปไหนไปด้วยกัน อ้อยควั่นร้องเพลงเต้นระบำ และร้องเพลงหากินเลี้ยงชีวิตไปวันๆกับมูลี่ ในใจอยากมีใครสักคนที่รักและดูแลเธอ อ้อยควั่นตั้งใจจะตามหาแม่ให้พบสักวันหนึ่งให้ได้ วันหนึ่ง อ้อยควั่นเดินสเปะสปะเข้าไปในตลาดกับมูลี่ หิวแทบเป็นลมอยากขโมยของกิน เอื้อมมือไปแล้วก็หดมือเข้าเพราะรู้ว่าบาป เธอได้พบกับป้าเมตตากับผู้ช่วยเดินมาจ่ายตลาดด้วยรถเข็น มีข้าวของในรถเข็นมากมายจนน่าแปลกใจ ในตะกร้ามีส้มลูกใหญ่น่ากินเต็มไปหมด ส้มหล่นลงมา อ้อยจะหยิบกินแล้วมือก็หดเข้า ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งวิ่งมากระชากกระเป๋าป้า อ้อยควั่นอยากทำความดีจึงบอกให้มูลี่ช่วย มูลี่วิ่งไปแย่งกระเป๋าคืนมาได้ ป้าเมตตาใจดีและขอบใจอ้อยควั่นมาก ให้เงินอ้อยควั่นเป็นรางวัล อ้อยควั่นอยากมีใครสักคนที่เมตตาเธอ อ้อยควั่นจึงขอผลไม้และขนมปังให้มูลี่ เธอแอบตามไปดูป้าเมตตา เห็นป้าขึ้นรถตู้คันหนึ่งออกไป อ้อยควั่นมองตามด้วยตาละห้อย อ้อยควั่นกับมูลี่มาดักรอป้าเมตตาทุกวัน ช่วยถือของช่วยส่งขึ้นรถ ป้าเมตตาแปลกใจถามชื่อที่อยู่พ่อแม่และโรงเรียน อ้อยบอกว่าเธอตัวคนเดียว มีมูลี่เท่านั้นที่เป็นเพื่อน ป้าเมตตาตกใจมาก บอกว่าจะพาเธอไปพบผู้ดูแลบ้านเด็กกำพร้าที่ป้าทำงานอยู่ อ้อยควั่นอาจจะมีที่อยู่ แต่มูลี่ไปไม่ได้ อ้อยควั่นจึงหน้าจ๋อย ในที่สุดอ้อยควั่นตัดสินใจสะกดรอยตามคุณป้า โดยแอบเข้าไปอยู่ในรถขนอาหารของป้าเมตตา โดยเอามูลี่เข้าไปด้วย ในที่สุดก็มาถึงบ้านเด็กกำพร้าป้าเมตตา ป้าเมตตาตกใจและรับปากจะดูแลมูลี่ให้ ในฐานะที่มูลี่ช่วยแย่งกระเป๋าให้ป้า และจะไม่บอกให้คุณแม่ปราณีรู้ ป้าเมตตาพาไปพบคุณแม่ปราณี ในที่สุดอ้อยควั่นก็ได้รับอนุญาตให้อยู่บ้านแห่งนี้ และอ้อยควั่นมีชื่อใหม่ชื่อว่ากชกร อ้อยควั่นกับป้าเมตตาแอบเลี้ยงมูลี่เอาไว้ และคอยพาหลบซ่อนผู้คนแบบตลกตลก รวมทั้งคุณแม่ปานีด้วย อ้อยควั่นได้เรียนหนังสือ ได้หัดทำงานเล็กๆน้อยๆ อ้อยควั่นต้องต่อสู้และถูกกลั่นแกล้งจากเด็กรุ่นเก่าและโตกว่า และต้องคอยปกป้องเด็กๆที่ถูกรังแก อ้อยควั่นอยู่ที่สถานเด็กกำพร้าจนอายุสิบสองปี หน้าตาสะสวยเริ่มเป็นสาว เรียนจบชั้นป หก ส่วนณัฐวุฒิพลิกแผ่นดินหาลูกสาวมาหกปีก็ยังไม่มีวี่แวว ให้ลูกชายบุญธรรมชื่อณัฐธรช่วยสืบเสาะก็ไม่พบจนหมดกำลังใจ ให้ณัฐธรดูแลธุรกิจแทน ณัฐธรไปบริจาคเงินที่สถานเด็กกำพร้าหลายแห่ง และขอเข้าไปอุปการะรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม หวังจะสืบหาลูกสาวของณัฐวุฒิ ณัฐธรประกาศรับอุปการะเด็กเป็นลูก โดยให้เขียนเรียงความประกวด เรื่องแม่จ๋าอยู่ไหน ณัฐธรเอาเรียงความทั้งหมดมาอ่าน และรู้สึกประทับใจเรียงความของอ้อยควั่น เขาชอบมากตรงที่เธอแอบเลี้ยงสุนัขเพื่อนตายของเธอไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาถึงหกปีแล้ว อ้อยควั่นดีใจมากที่ได้รับรางวัล โดยการเป็นลูกอุปถัมภ์ของคุณพ่อคนหนึ่ง โดยที่เธอไม่เคยรู้เลยว่าคุณพ่อของเธอคือใคร เธอได้รับโน้ตสั้นๆจากคุณพ่อ โดยเลขาชายชื่อจามอนของคุณพ่อ แจ้งความจำนงว่าคุณพ่อต้องการนำมูลี่ไปเลี้ยงดูอย่างดีที่บ้านของคุณพ่อ ส่วนอ้อยควั่นคุณพ่อจะส่งไปไว้ที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง คุณแม่ปราณีดีใจด้วยกับอ้อยควั่น แต่ต่อว่าที่แอบเลี้ยงสุนัขไว้ไม่บอก อ้อยควั่นสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมคุณแม่บ้างในช่วงปิดเทอม ที่โรงเรียนใหม่ อ้อยควั่นได้พบผู้อำนวยการโรงเรียนหนุ่มมาก ชื่อณัฐธร มีเพื่อนใหม่ชื่อภักพิรม เป็นหลานของผู้อำนวยการ และเด็กหญิงสลิสามาเข้าใหม่เช่นกัน ผู้อำนวยการเรียกตัวอ้อยควั่นไปพบเพื่อสอบถามถึงผลการเรียน ณัฐธรอบรมให้อ้อยควั่นเข้ากับทุกคนที่นี่ได้ และทำตัวให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น ณัฐธรดูเฉยเมยเงียบขรึมเจ้าระเบียบจนอ้อยควั่นกลัว อ้อยควั่นได้รับคำสั่งจากคุณพ่อผ่านเลขา ให้เธอบอกทุกคนว่าพ่อแม่เสียชีวิต และเธอมีญาติอุปการะอยู่ อ้อยกับภักพิรมไม่ถูกกัน ภักจะดูหยิ่งพูดจาดูถูกคนอื่น และอยากรู้ว่าทุกคนเป็นลูกท่านหลานเธอที่ไหน พูดแต่สิ่งที่หรูหราและอยากรู้ว่าอ้อยมาจากไหนเป็นใคร เพราะไม่เคยเห็นญาติมาเยี่ยม สลิสาต้องคอยไกล่เกลี่ย อ้อยควั่นมักจะเขียนจดหมายผ่านเลขาคุณพ่อไประบายให้ฟังเสมอ แต่แล้วทุกคนต้องตะลึง เพราะในวันหยุดมีรถคันงาม และมูลี่น้องหมาที่ถูกแปลงโฉมจนจำแทบไม่ได้มาหาอ้อยควั่น พร้อมกับของขวัญมากมาย เช่นเสื้อผ้า ขนมนมเนย บางครั้งก็รับไปเที่ยวข้างนอก มีเงินโอนเข้าบัญชี โดยให้อ้อยควั่นกด เอ ที เอ็ม นำเงินออกมาใช้จ่าย อ้อยควั่นได้เขียนจดหมายบอกคุณพ่อว่ามากเกินความจำเป็น แต่คุณพ่อก็ยังส่งมานั่นเอง ทำให้อ้อยควั่นอยากรู้อยากพบคุณพ่อมากขึ้น แต่ไม่ว่าอ้อยควั่นจะขอร้องอย่างไร คุณพ่อก็ไม่เคยมาพบอ้อยควั่น มีแต่เลขาที่มาแทน คนที่อ้อยควั่นมักได้พบกลับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เรียกอ้อยควั่นไปพบและอบรมเรื่องเดิมๆ สำรวจอ้อยควั่นอย่างเข้มงวด เวลาผ่านไปอีกหกปี อ้อยควั่นเรียนจบม หก และได้รับข่าวร้ายว่ามู่ลี่ตายแล้วโดยโรคชรา แต่ก็ตายอย่างสงบ อ้อยเสียใจมาก แต่ก็ได้รับโน้ตจากคุณพ่อว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ให้ตั้งใจสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ ในที่สุดอ้อยควั่นก็สอบติดมหาวิทยาลัยเดียวกับพักและสาลิสา มีการเลี้ยงฉลองสอบติดของทั้งสามคน โดยมีอาณธรของพักเป็นเจ้าภาพที่ห้องอาหารหรู อาณธรดูใจดีขึ้น และบอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนของอ้อยควั่นแล้ว เขายิ้มแย้มเป็นกันเอง ทำให้อ้อยควั่นหายกลัว สาลิสาแอบกระซิบอ้อยควั่นว่าเธอแอบกรี๊ดคุณอามานานแล้ว อ้อยควั่นบอกว่าเหลวไหล แต่สลิสาบอกว่าตอนนี้พวกเราเป็นสาวแล้ว เริ่มมองหนุ่มๆได้บ้างแล้ว นอกจากอนาธรจะเลี้ยงแล้ว พี่ชายของสลิสาคือพี่สรุตยังมาขอเลี้ยงพวกสาวๆอีก คราวนี้พักกระซิบอ้อยควั่นว่าเธอปิ๊งพี่สรุตห้ามอ้อยควั่นมาแตะ อ้อยควั่นรับปาก มีโน้ตจากพ่อว่าอ้อยควั่นเป็นสาวแล้ว ให้ดูแลตัวเองดีๆ จะคบใครต้องระวัง อยู่ในวัยเรียนไม่ควรข้องแวะกับผู้ชาย อ้อยตอบไปว่าอ้อยไม่มีแฟน คุณพ่อตอบมาว่าดีมาก ขอให้จริงอย่างที่พูด อ้อยถามว่าคุณพ่อห่วงอ้อยหรือ คุณพ่อตอบว่าห่วงมาก เจ้านางบุญยวงศ์เดินทางกลับมาเมืองไทย สืบหาณัฐวุฒิเพื่อตามหาลูก เมื่อทราบความจริงว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นดังที่วางแผนไว้ เจ้านางบุญยวงศ์เสียใจมาก สองคนตั้งใจจะสืบหาลูกสาวให้พบ เจ้านางบุญยวงศ์ได้พบกับณัฐธร และขอความช่วยเหลือให้สืบหาลูกของเธออีกแรง ณัฐธรบอกว่าเขาทำมาโดยตลอด อ้อยไปเรียนที่มหาวิทยาลัย เรียนดีพอสมควร ในโอกาสสำคัญ ณัฐธรจะมาพบกับสาวๆทั้งสามคน แต่คราวนี้มีเจ้านางบุญยวงศ์มาด้วย เจ้านางมองเด็กทั้งสามด้วยความรักและสนใจอ้อยเป็นพิเศษ ถามอ้อยถึงพ่อแม่ แต่ก็ไม่ได้ความกระจ่าง บุญยวงศ์บอกว่าเธอสนใจอ้อยมาก อยากรู้ว่ามาจากไหน ณัฐธรกลัวว่าบุญยวงศ์จะดูถูกอ้อย จึงบอกว่าอ้อยมีพ่อแม่ เขารู้จักพ่อแม่ของอ้อย แต่ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว ตอนปิดเทอมทุกคนพากันไปซัมเมอร์ต่างประเทศ เลขาบอกว่าคุณพ่ออนุญาตให้อ้อยไปได้ แต่อ้อยปฏิเสธ เพราะฟุ่มเฟือยเกินฐานะและเกรงใจคุณพ่อ คุณพ่อให้ทางเลือกอีกทาง คือให้ไปพักผ่อนที่บ้านบนเขา ที่นั่นมีบุญยวงศ์รอต้อนรับ และมีป้าไพลินคอยดูแล อ้อยแปลกใจมากกว่าที่ป้าไพลินบอกว่าเป็นแม่นมของอาณัฐธร ทำไมอาณัฐธร คุณบุญยวงศ์ คุณป้าไพลินจึงไปเกี่ยวข้องกับคุณพ่อของอ้อยได้ เขียนถามไปถามมาก็ไม่มีคำตอบกลับ เขียนมากๆก็มีคำตอบดุมา ว่าถ้ารักคุณพ่อมั่นใจในตัวคุณพ่อก็ควรเชื่อคุณพ่อ วันดีคืนดี อาณัฐธรก็มาหาแม่นม คุณบุญยวงศ์ให้บังเอิญว่าพี่สรุตมีบ้านเพื่อนที่เขาข้างๆ จึงมาพบกันโดยบังเอิญ อาณัฐธรดูหงุดหงิด ถามอ้อยว่านัสรุตมาหรือเปล่า ไหนว่ายังไม่มีแฟน อ้อยเขียนจดหมายไปเล่าเรื่องพวกนี้ให้คุณพ่อฟัง และบอกว่าเธอนับถือพี่สรุตเป็นพี่ชาย ก่อนเปิดเทอม พักและสลิสากลับมาจากต่างประเทศแล้ว ทั้งหมดได้รับเชิญจากอาณัฐธรไปพักบ้านชายทะเลที่หัวหิน ที่นั่นอ้อยได้พบกับคุณพ่อของอาณัฐธรหรือคุณปู่ ท่านดูน่าสงสารและเศร้าโศก และได้ทราบว่าอาณัฐธรไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณปู่ และคุณบุญยวงศ์คือภรรยาของคุณปู่ ที่พลัดพรากจากกันเพิ่งมาพบกัน ทั้งสองดูรักใคร่อ้อยเป็นพิเศษ อ้อยเขียนจดหมายไปเล่าให้คุณพ่อฟัง ว่าเธอได้รับจ็อบเป็นสไตลิสต์ให้นางแบบของหนังสือชื่อดังแห่งหนึ่ง เธอจะเก็บเงินไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว คุณพ่อไม่ต้องส่งเงินมาให้แล้ว แต่คุณพ่อก็ยังส่งมาตามปกติ อ้อยตั้งใจเก็บเงินซื้อเนคไทราคาแพงเส้นหนึ่ง ฝากผ่านเลขาไปให้คุณพ่อในวันปีใหม่ อ้อยอ้อนวอนขอพบคุณพ่ออีกเพื่อจะได้กราบท่าน แต่คุณพ่อกลับตอบมาว่าเมื่อถึงเวลาจะได้พบ และผูกเนคไทของอ้อยไปให้ดู ตลอดเวลาที่เรียน อ้อยทำของใช้และเครื่องประดับด้วยฝีมือตัวเองส่งให้คุณพ่อเสมอ คุณพ่ออยากได้รูปของอ้อย อ้อยก็ส่งไปให้ การเรียนผ่านไปถึงปีสุดท้าย คุณพ่อให้อ้อยตั้งหน้าตั้งตาเรียน ส่วนคุณบุญยวงศ์ยังแวะมาเยี่ยมอ้อยเสมอ จนวันหนึ่ง อ้อยจึงถามว่าทำไมคุณบุญยวงศ์ถึงมีชื่อแปลก เธอจึงบอกว่าเรื่องของเธอยาวมาก เธอไม่ใช่คนไทย แต่เป็นชนกลุ่มน้อยที่มาอยู่ในศูนย์อพยพ และเธอกำลังตามหาลูกสาวของเธอชื่อสวยยง ที่แปลว่ากระต่ายทอง อ้อยเห็นใจและสงสารคุณบุญยวงศ์มาก และปลอบใจเธอ คุณบุญยวงศ์ยิ่งรู้สึกผูกพันทุกชะตากับอ้อยมากขึ้น หลังจากเรียนจบ อ้อยและพักได้รับเกียรตินิยม ส่วนสลิสาไม่ได้เกียรตินิยม มีการเลี้ยงฉลอง อ้อยเขียนจดหมายอ้อนวอนให้คุณพ่อมาในงาน เพื่ออ้อยจะได้กราบขอบคุณ คุณพ่อไม่มาแต่กลับให้คุณปู่ณัฐวุฒิ คุณบุญยวงศ์ อาณัฐธร พี่สรุตมา อ้อยเสียใจและผิดหวังมาก คุณพ่อฝากของขวัญมาให้อ้อยเป็นรถเก๋งคันงาม อ้อยปฏิเสธไม่รับ ตอบกลับไปที่คุณพ่อว่าสิ่งที่เธอต้องการคือได้พบคุณพ่อไม่ใช่รถคันนี้ สรุตขอเป็นคนรู้ใจของอ้อย อ้อยปฏิเสธและมีปากเสียงกับพักที่คิดว่าอ้อยไม่รักษาคำพูด สลิสาต้องมาอธิบาย สรุตเสียใจไปพักหนึ่ง ในที่สุดก็คิดได้และมาขอเป็นคนรู้ใจของพัก ส่วนสลิสาขอร้องให้อ้อยช่วยเป็นแม่สื่อให้อาณัฐธร อ้อยตกลงทั้งที่ในใจนึกพอใจอาณัฐธร อ้อยกลับไปเยี่ยมคุณแม่ปราณี กราบขอบคุณที่อบรมให้อ้อยเป็นเด็กดี คุณแม่ปราณีบอกว่ามีของชิ้นหนึ่งที่ติดอยู่ตอนมาที่นี่จะคืนให้อ้อย แต่ตอนนี้หาไม่พบ หากพบแล้วจะโทรไปบอกให้มารับไป ทางฝ่ายบุญยวงศ์ได้พบกับชนเผ่าเดียวกันโดยบังเอิญคือมะขิน มะขินมาสมัครงานที่บ้านของณัฐวุฒิ ทั้งสองดีใจที่ได้พบกัน มะขินเจ้าเล่ห์มากอยากได้เงิน โกหกว่าลูกของบุญยวงศ์ถูกผู้หญิงชื่อสมใจมาหลอกไปจากหญิงคนหนึ่งในศูนย์ คาดว่าคงเอาไปเป็นขอทาน ณัฐวุฒิกับบุญยวงศ์ตกใจ รีบส่งคนตามหาลูกตามที่มะขินบอก ทางฝ่ายมะขินยังโลภมากต่อ คิดจะหาเงินทางลัด จึงสืบหาเช่นกัน เพราะหวังจะเอาลูกของเจ้านางไปเรียกค่าไถ่ จึงแอบฟังความเคลื่อนไหวของการติดตามหาลูก อ้อยได้ทำงานเป็นดีไซเนอร์ และอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งที่คุณพ่อมอบให้ คุณพ่อบอกว่าคงใกล้ถึงเวลาที่เราจะพบกันแล้ว อ้อยดีใจมาก อ้อยขอพบอาณัฐธรและนัดให้พบกับสลิสา พยายามทำให้สองคนได้ใกล้ชิดกัน อ้อยเขียนเล่าให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อเขียนดุกลับว่าไม่ให้ยุ่งเรื่องของคนอื่น และยังถามว่าอ้อยชอบใครหรือยัง ถ้าไว้ใจพ่อบอกให้พ่อรู้ อ้อยหลงกลบอกว่าชอบคุณอาณัฐธร แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณอาณัฐธรเหมาะกับสลิสา และอ้อยคือเด็กกำพร้า ในที่สุดณัฐวุฒิกับบุญยวงศ์ก็ตามหาสมใจและสมรจนเจอ โดยมีมะขินรู้เห็นเรื่องราวตลอด และทั้งหมดกำลังตามหาดูว่าอ้อยจะไปที่ไหน หลังจากหนีสมรแล้ว ในที่สุดก็สืบได้ว่าอ้อยมาที่ตลาดแห่งหนึ่ง ขณะนั้นเองทางด้านณัฐธรก็ปฏิเสธกับสลิสา ว่าเขาเอ็นดูเธอเหมือนหลาน สลิสาเสียใจมากมาบอกอ้อย อ้อยเห็นใจเพื่อน ขณะเดียวกันก็ได้รับจดหมายจากคุณพ่อ ว่าพร้อมแล้วที่จะให้อ้อยไปพบในงานเลี้ยงครบรอบของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งอ้อยแปลกใจมาก เพราะคือบริษัทของอาณัฐธรนั่นเอง คุณพ่อให้อ้อยไปพบกับคนที่ใส่เนคไทของอ้อย ในที่สุดคุณแม่ปราณีก็หาสร้อยของอ้อยพบและโทรหาอ้อย อ้อยกำลังอยู่ในงาน แต่งตัวสวยมองหาคุณพ่อ ณัฐธรเองใส่เนคไทของอ้อยกำลังเดินตรงมาหาอ้อยที่มองหาอยู่ ที่สถานเด็กกำพร้า ปราณีหยิบสร้อยขึ้นมาดู อ่านเห็นชื่อบุญยวงศ์ พลิกอีกด้านหนึ่ง ชื่อสวยยง ปราณีดีใจรีบโทรหาอ้อย อ้อยรับโทรศัพท์บอกว่าอยู่ในงานเลี้ยง พรุ่งนี้จะไปรับของ แต่แล้วอ้อยก็กลับได้ยินเสียงคุณแม่ร้อง แล้วเสียงก็เงียบไป พวกสมใจกับมะขินนั่นเองมาจับตัวปราณีไป ปราณีรีบยัดสร้อยใส่ไว้ใต้หมอน อ้อยเลิกตามหาพ่อรีบตรงไปที่บ้านเด็กกำพร้า แต่ไม่พบใคร พบแต่ป้าเมตตา อ้อยเล่าให้ฟัง ป้าเมตตาตกใจ อ้อยมองไปเห็นสร้อยที่แลบออกมาจากใต้หมอน หยิบออกมาไม่ได้อ่าน แต่คิดว่าต้องเป็นของที่คุณแม่บอกว่าหาให้แน่ๆ อ้อยหยิบสร้อยเส้นนั้นออกมา ส่วนทางด้านณัฐธรผิดหวังที่อ้อยไม่ไปตามนัด อ้อยเขียนโน้ตฝากเลขาขอโทษเพราะเกิดเรื่อง ทุกคนจึงรู้ว่าคุณแม่ปราณีถูกจับตัวไป บุญยวงศ์ส่งรถไปรับอ้อยมาที่บ้าน อ้อยส่งให้ทุกคนดูว่านี่คือสร้อยที่ติดคอเธอมา บุญยวงศ์ให้อ้อยอ่านชื่อบนแผ่นป้ายนั้น อ้อยมองมาที่บุญยวงศ์ บุญยวงศ์มองอ้อย ทั้งสองถลาเข้ากอดกัน ณัฐธรเข้ามาเห็นภาพยืนนิ่งมองดู อ้อยก้มลงกราบแทบเท้าของบุญยวงศ์ บุญยวงศ์ประคองอ้อยขึ้นมา และบอกว่าณัฐวุฒิคือพ่อของอ้อย อ้อยตะลึง ณัฐวุฒิกางแขนสามคนกอดกัน จากนั้นอ้อยก็ก้มลงกราบที่เท้า ณัฐธรยืนมองแล้วหันผละออกไป ณัฐวุฒิเห็นจึงเรียกให้มารู้จักกัน อ้อยมองไปณัฐธรมองตอบกลับมา สายตาของอ้อยจ้องไปที่เนคไทของณัฐธร อ้อยตะลึง อ้อยถลาไปหาณัฐธรโดยไม่ตั้งใจ ไม่เชื่อว่าคุณพ่อที่อุปการะเธอจะหนุ่ม ไม่ใช่คนมีอายุ ณัฐธรยืนนิ่ง ทั้งสองมองกันแปลกใจ ณัฐวุฒิบอกอ้อยว่าณัฐธรเป็นลูกชายบุญธรรมของเขา ณัฐธรขัดเขินไม่กล้ากอดดังที่เขียนจดหมายบอกไว้ แต่อ้อยกลับก้มลงกราบณัฐธร และบอกพ่อแม่ว่านี่คือคุณพ่อที่อุปการะส่งเสียเธอจนเรียนจบ บุญยวงศ์กับณัฐวุฒิตื่นเต้นดีใจและขอบใจณัฐธร ต่อมาพวกมะขินหาทางจับตัวอ้อย โดยใช้คุณแม่ปราณีมาขู่ว่าจะฆ่าให้ตาย อ้อยจึงต้องไปพบกับพวกมะขิน พวกนั้นจับตัวอ้อยเรียกค่าไถ่ยี่สิบล้าน ณัฐธรใช้อุบายเอาเงินไปล่อ และช่วยอ้อยกับคุณแม่ปราณีออกมาได้ ส่วนพวกมะขินกับสมใจหนีไป แต่ในที่สุดก็ถูกตามจับได้ มีงานฉลองการพบกัน และประกาศว่าอ้อยคือลูกสาวของณัฐวุฒิกับเจ้าบุญยวงศ์ พักสรุตสริสายินดีกับอ้อย และกระซิบบอกว่าอาณัฐธรเหมาะกับอ้อยที่สุดไม่ใช่เธอ จากนั้นมีการเต้นรำเปิดฟลอร์ด้วยคู่ของอ้อยกับณัฐธร ตามด้วยคู่ของณัฐวุฒิและบุญยวงศ์ พักและสรุต มีชายหนุ่มหล่อมาโค้งสริสา เป็นภาพการเต้นรำที่สวยงาม ความสงบสุขจึงเกิดขึ้นอย่างแท้จริง พร้อมกับครอบครัวและความรักของอ้อยควั่นที่สมบูรณ์แบบ ติดตามชมละครสาวน้อยอ้อยควั่น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องเจ็ดสี